สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์ มื้อนี้วันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับผม บ่ว่าสิมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ ดอลลาร์ฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ มักชอบจังใดก็จั่งค่อยตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับ FC บางท่านอาจจะยังทันได้เบิ่ง อาจจะยังทันได้ชมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้พี่น้องนะครับผม ฝากไว้อีกจักหนึ่งช่องทางก็แล้วกัน ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ หาบ่เห็นหาบ่พ้อก็พิมพ์คำว่าดอลลาร์ชาแนลเข้าไปนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมานะครับ สามารถรับชมได้ทุกคลิปนะครับ ที่ได้นำเสนอไปนะพี่น้องเนาะ นะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางของปู่38 นะครับผม มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชม ให้ FC ทั้งช่องได้ติดตามรับชมกันนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับ เฮาสิมาเบิ่งสถิติย้อนหลังจักสองงวดก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ปู่ให้มากะ 03 พี่น้องนะครับ แต่เป็นล่างโค้งสุดท้ายนะครับ เลขที่ออก 603 79 ล่างนะครับ เป็นที่น่าเสียดายพี่น้องนะครับ ตัวเลขของปู่หลุดนะครับ ไปขึ้นบนนะครับผม งวดวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับผม ก็ปู่ให้โค้งสุดท้ายบน 46 เม็ดเดียว ล่าง 75 เม็ดเดียวนะครับผม เลขที่ออกพี่น้องนะครับ 626 78 นะครับผม 78 ล่าง 626 บน น่าเสียดายนะพี่น้องเนาะ ของปู่เป็น 46 อันนี้เป็น 75 นะครับผม ถือว่าใกล้เคียงแต่กะหลุดไปพี่น้องนะครับ มาตามกันต่อมาชมกันใหม่ ของปู่38 ที่เป็นแบบนี้ล่ะนะครับผม คันยามเข้านี่เข้าเต็มๆ เลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขก็บ่หลายคู่บ่หลายชุดดอกนะครับ คันช่วงโค้งสุดท้าย ช่วงต่องวดปู่อาจจะให้หลายชุดแน่ อันนี้ดอลลาร์ได้มาอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผม ปู่38 งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ปู่ก็ได้ปล่อยไปแล้วต่องวดนะครับ อาจจะมี FC หลายท่านนะครับ ได้ติดตามรับชมแล้วนะครับผม อันนี้เป็นชุดล่าสุดนะครับ ที่ปู่ได้ปล่อยมานะครับผม ดอลลาร์ก็ได้ตัวเลขนี้มาจากทีมงานนะครับผม เพิ่นได้กรุณานำส่งมาให้นะครับ ขอบพระคุณทีมงานทุกๆ ท่านนะครับ ที่สนับสนุนตัวเลขแนวทางของปู่38 ส่งมาให้กับดอลลาร์ชาแนลพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็กราบนมัสการปู่38 พร้อมนะครับผม เอานะครับผม มาเบิ่งพร้อมกันเลย บนล่างนะครับ วิ่งบนนะครับของปู่ให้มา 6 จับคู่ให้ 61 68 69 64 67 พี่น้อง เด่นเม็ดเดียว 64 ชุด 3 ตัว 764 นะครับ คันผู้ใดมักชุดหนึ่งชุดเดียวนะครับพี่น้อง มักชุดหนึ่งชุดเดียวก็คือ 64 เลยนะครับผม ถ้าบ่มักตัวที่ปู่จับคู่ให้ เอาเลขติดของปู่ เลขวิ่งของปู่ไปจับคู่ใส่ได้กับตัวที่เฮามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อันนี้เป็นชุดบน ส่วนชุดล่างนะครับผมก็มี 7 มี 9 มี 0 ปู่ให้มาเป็นหลัก 10 เด้อพี่น้องนะครับ 790 นี่ จับคู่ให้ 3 คู่ 3 ชุดเท่านั้นนะครับผม 92 72 08 นะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับผม อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผม อาจจะมีคลิปต่องวดหลายๆ คลิปนะครับ ที่ทางทีมงานเพิ่นได้ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บางท่านอาจจะได้รับชมแล้ว บางท่านอาจจะยังบ่ทันรับชม ท่านผู้ใดอยากเบิ่งชุดสรุปนะครับ นี่ครับ ดอลลาร์ได้เอามาให้เบิ่งแล้วนะครับ รายละเอียดนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานทุกๆ ท่านที่เพิ่นไปถ่ายทำนะครับ ดอลลาร์ก็ได้ตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเท่านั้นนะครับ แบบจ่อๆ จันๆ บ่ต้องเสียเวลากันหลายนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางล่าสุดนะครับ ของปู่ 38 อาจจะมีฟันธงโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวชุดเดียวนะครับ มื้อใกล้ๆ มื้อเลขออกนะครับผม คันมีหยังเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงจั่งใด ดอลลาร์สิเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องนะครับผม อันนี้เฮาก็แคปหน้าจอไว้ พิจารณาเป็นแนวทาง เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้อง มักชอบจั่งใดก็จั่งตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับผม เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม สวัสดีครับ